ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับผมในช่องบ้านสวน Channel เช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะฮะ พอดีผมรู้สึกว่า เมื่อไม่นานมาเนี่ย มันมีเรื่องที่เป็นประเด็นที่ทำให้ผมไม่พอใจอย่างยิ่งนะฮะ เนาะ ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่มหาลัยขอนแก่นนะฮะก็มี ผู้สำเร็จการศึกษาบางคนนะที่ได้ทำกิริยาที่มันไม่เหมาะสม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร นะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะถ้าจำไม่ผิดนะมข.จัดงานรับปริญญาเนี่ยวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 65 ก็เพิ่งผ่านมานี่แหละนะครับ เนาะ ก็มีเหตุการณ์ที่ ไอคนเรียนจบบางคนนะที่เข้าร่วมพิธี พระราชทานปริญญาบัตรนะได้ไปแสดง พฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมต่อองค์ประธานในพิธีก็คือกรมสมเด็จพระเทพนะ คือสิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกโมโหขึ้นมานะ ก็ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งนะ ผมเองก็เรียนจบที่มข.เช่นกันนะผมจบมานานแล้วแหละเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ยังไม่ถึง10หรอกแต่ใกล้ละ เนาะ คือผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่เหมาะสม นะ คือจริงๆแล้วพูดแค่นี้มันก็น่าจะจบนะ แต่ มันต้องขยายความหน่อย เพื่อความเข้าใจนะฮะ คือเพื่อนๆจะเห็นว่าผมไม่ได้เรียกมันว่าบัณฑิตเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนอย่างเงี้ยมันไม่คู่ควร กับคำว่าบัณฑิตนะฮะ ใน ความ คาดหวังนะ ของ คนแก่สมัยก่อนนะ โดยเฉพาะยายผมเนี่ยนะ แกคาดหวังว่าเมื่อนะครับผมเรียนจบ นะผมเป็นผู้มีความรู้ มันไม่ใช่แค่มีความรู้อย่างเดียว นะ มันต้องประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ต่อกาลเทศะด้วย นะครับ เนาะ นั่นคือความคาดหวังของยายของผม ยายผมเนี่ยแกเสียไป เกือบ 5-6 ปีแล้วล่ะนะฮะตอนแกเสียแกก็อายุ88 ปีนะฮะก็คือแกเป็นคนที่แก่มาก เนาะและแกก็ด่าผม ตั้งแต่ผมจบมาใหม่ๆอ่ะ ว่ามึงเรียนจบมาเนี่ยจบถึงปริญญาเนี่ยนะ มึงทำตัวได้แค่นี้เองเลยนะฮะ ก็คือมารยาท อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะมึงจบมาเนี่ย นะมึงต้องทำให้ดีกว่านั้นนะครับ นานวันเข้านะผมถึงคิดได้นะฮะว่า <coughs> การที่จะเป็นบัณฑิตได้เนี่ยนะ คุณต้องมีคุณสมบัติที่ ไม่ใช่แค่ว่ามีแค่ความรู้ คุณต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้มันเหมาะสมต่อกาลเทศะต่ออะไรต่างๆมากมาย นะฮะ เนาะ คุณต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่น คุณต้องรู้จักเคารพผู้อื่น เคารพนี่คืออะไรก็คือเคารพต่างๆนั่นแหละนะเคารพสิทธิ์ ให้เกียรติเขานะ ให้ความเคารพในสิ่งที่เขาได้ทำได้ปฏิบัติ ได้สร้างประโยชน์ต่อสังคมสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือต่ออะไรก็ว่ากันไปนะ มันต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงจะเรียกว่า บัณฑิต นะฮะ ถึงจะเรียกว่าบัณฑิต ถึงจะเป็นคนที่แบบ เป็นไปตามความคาดหวังของยายผม <laughs> เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมแล้วเนี่ยคำว่าบัณฑิตเนี่ย มีความรู้อย่างเดียวไม่พอนะคุณเรียนตั้งสูง นะคำพูดคำจาของคุณมันก็ควรที่จะ เหมาะสม การปฏิบัติตนของคุณมันก็ควรที่จะเหมาะสม เหมาะสมในที่นี้หมายถึงเหมาะสมกับกาลเทศะ นะฮะ แล้วในพิธี อย่างนั้น พิธีพระราชทานปริญญาบัตร เนาะ คุณต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นคุณต้องเคารพวันดีๆของเขา คุณต้องเคารพผู้ที่มาเป็นเกียรติให้กับบัณฑิตผู้อื่น ผู้ที่มาเป็นเกียรติให้กับพวกคุณ ผู้ที่มาเป็นเกียรติให้กับผู้อื่นคือใครก็พ่อแม่ญาติพี่น้องเขา ผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือ ผู้ที่มาเป็นเกียรติให้คุณคือใครพ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณ อาจารย์ เจ้าหน้าที่ผู้จัดงาน สถานที่ องค์ประธานในพิธี คุณต้องรู้จักให้เกียรติรู้จักให้ความเคารพ นะฮะ ต่อให้อุดมการณ์ทางการเมืองของคุณเป็นยังไงก็ตามนะ คุณก็ควรที่จะรู้จักเก็บไว้สงวนเอาไว้ นะฮะ ในพิธีการอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นพิธี ที่สำคัญ มันไม่ได้มีแต่คุณ กับคนที่คุณไม่ชอบ มันยังมีคนอื่นๆอยู่ร่วมเป็นเกียรติในพิธี และสิ่งที่คุณแสดงออกในวันนั้นนะไอคนที่ทำไม่เหมาะสมนะ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่ว่ะ เนาะ คุณอาจจะพูดคุยกันในกลุ่มของคุณเองว่าเอ้ยมันเท่ว่ะมันสุดยอดว่ะ แต่ผมบอกเลยนะในฐานะที่ผมโตกว่าคุณนะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ แล้วผมก็เป็นรุ่นพี่คุณด้วยถ้าคุณอยากจะเรียกผมว่ารุ่นพี่ นะครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยคือคุณไม่เคารพอะไรเลย คุณไม่เคารพเกียรติไม่ให้เกียรติใครเลยแม้แต่ตัวของคุณเอง นะฮะพ่อแม่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยผู้ที่มาแสดงความยินดีกับคุณอย่างเงี้ยนะ คุณไม่ได้ให้เคารพให้ความเคารพให้เกียรติเขาเลย เนาะการที่คุณแสดงพฤติกรรมอย่างนี้ และคุณยังหลู่เกียรติเพื่อนๆคุณพี่ๆคุณที่เรียนจบพร้อมกับคุณในวันนั้นด้วยนะฮะ เนาะ คนอย่างคุณสำหรับผมแล้วไม่เหมาะสมนะฮะกับคำว่าบัณฑิต นะ ก็อยากจะบอกคุณอย่างนี้ นะฮะเผื่อคุณได้มาดูคลิปผม <laughs> เนาะ อยากจะบอกอีกอย่าง นะว่า องค์ประธานในพิธีในวันนั้นนะหรือก็คือกรมสมเด็จพระเทพ นะครับ พระองค์ทรงสร้างคุณูปการให้แก่ชาติบ้านเมืองให้แก่ประสบนิกร มากมาย นะ คุณอยากรู้กันไหม นะเด็กรุ่นใหม่ๆอยากรู้กันไหม ว่า คุณูปการนะครับ ที่พระบรมวงศานุวงศ์ ที่ในหลวง ทรง บำเพ็ญ ทรงปฏิบัติ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง แก่ประสบนิกร คนไทยเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างอยากรู้กันไหม หรือ นะฮะหรือ แค่อยากฟัง ไอ้กลุ่มคนทางการเมืองบางกลุ่ม นะที่อาจจะดูมีความเป็นคนรุ่นใหม่และก็หน้าตาดี แต่งตัวดีมีเงิน <laughs> ออกมาพูดจา นะบิดเบือนอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะ ให้ข้อเท็จให้ข้อจริงนะ แต่มันจะให้ข้อเท็จมากกว่าข้อจริงไอ้พวกเนี้ย <laughs> หรือคุณแค่ต้องการให้คนกลุ่มนี้มาพูดให้คุณฟังแค่นั้นเหรอ นะ หรือคุณอยากรู้ว่าทำไมคนอย่างผม นะแล้วก็ ประชาชนนะ อีกหลายคนหลายส่วนเลย ถึงเคารพสถาบัน ถ้าคุณอยากรู้คุณกดมือถือคุณดู เนาะว่ามีโครงการอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้าง ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้กับสังคมไทย อย่าไปเชื่อไอ้คนที่บอกว่าเป็นตัวแทนของพวกคุณมากนะ